สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่สเวนเซ่นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ครับถ้าเอ่ยชื่อสเวนเซ่นน้อยคนจะไม่รู้จักกับไอศกรีมระดับโลก เพราะไอศกรีมรสเลิศที่สร้างความหอมหวานนั้นประทับในหัวใจของผู้คนมานานกว่า 66 ปี ปัจจุบันที่ไทยมีให้เลือกมากถึง 28 รสชาติ แต่วันนี้สเวนเซ่นขอร่วมมอบความสุขในเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยขนมไหว้พระจันทร์รูปแบบใหม่ไส้ไอศกรีมกับสเวนเซ่น Moon Cake ที่แป้งโมจิเหนียวนุ่ม แม้คุณจะแช่ช่อง freeze ในตู้เย็น มาพร้อมกับไอศกรีมพรีเมียมรสเลิศสอดไส้ด้วยวัตถุดิบหลากหลาย ที่รับรองว่าจะสร้างความสุขความหอมหวานให้ทุกคนในครอบครัว แต่ปีนี้ยิ่งพิเศษสุดกับไส้ใหม่ ที่ประยุกต์ให้เหมาะกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวไทยอย่างแท้จริงสเวนเซ่น Moon Cake จะหน้าตาเป็นอย่างไร อร่อยเลิศขนาดไหน ตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
อร่อยเลิศเช้านี้นะคะรีดอยู่ที่ร้านสเวนเซ่นไอศครีมของเราจะไปอยู่ในขนมไหว้พระจันทร์เรามีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดคุณพันนวลัยอินทราพิเชษฐ์คุณแจ๊สสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอศครีมขนมไหว้พระจันทร์โมจิของสเวนเซ่นปีนี้ภูมิใจนำเสนออะไรคะ
สำหรับขนมไหว้พระจันทร์โมจิไอศครีมของสเวนเซ่นนะคะ เราทำมาทั้งหมดกว่า 10 ปีแล้ว แต่ปีนี้สิ่งใหม่ๆของเราก็คือเรามีรสใหม่เพิ่มขึ้นมา 2 รส ก็คือรสทุเรียนหมอนทองนะคะกับ cookie and cream ความพิเศษของทุเรียนหมอนทองอะค่ะ เรามีไส้เป็นเกาลัดด้วย คือเรามองว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว พอมารวมกันน่าจะได้รสที่กลมกล่อม cookie and cream เป็นไอศครีมรสยอดนิยมของสเวนเซ่นอยู่แล้ว จริงๆแล้วขนมไหว้พระจันทร์ไม่จำเป็นต้องทานเฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่ เด็กๆวัยรุ่นก็สามารถทานได้ก็เลยมองว่า
ค่ะ
cookie and cream เป็นอีกรสชาติหนึ่งที่อยากให้ลองชิม อีก 2รสก็จะเป็นรสมะม่วงอกร่องทอง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรสชาเขียวไส้ถั่วแดง
รสชาติ
ความพิเศษของไอศครีมโมจิของเรา เวลาที่ออกจากตู้เย็นแล้วไอศครีมแข็งแข็งไป แต่ว่าแป้งข้างนอกยังคงเหนียวนุ่มอยู่
ถ้าเป็นสีฟ้าใสๆคือไส้ cookie and cream ต่อมาเป็นสี off-white นั่นคือทุเรียนหมอนทองสีเขียวสดใสข้างในเป็นชาเขียวกับถั่วแดงเหลืองๆนั่นคือมะม่วงอกร่องทองนั่นคือความพิเศษของขนมไหว้พระจันทร์โมจิของสเวนเซ่นขอบอกก่อนนะคะว่ามีเฉพาะช่วงจากวันนี้
จนถึง 30 กันยายน
และสามารถสั่งซื้อได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถชิมได้ 2 ที่ก็คือไปที่ร้านสเวนเซ่นนะคะ หรือโทรสั่งที่สเวนเซ่น1112 ค่ะ
ดังนั้นวันนี้นะคะขนมไหว้พระจันทร์โมจิของสเวนเซ่นไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะความอร่อยนั้นสมควรกับการการันตีว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่สเวนเซ่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศในวันนี้นะคะ เรามาดูเรื่องประโยชน์ของทุเรียนหมอนทองกันบ้าง ตัวทุเรียนหมอนทองนั้นมีสารโพลีฟีนอลซึ่งสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดมีสารต้านอนุมูลอิสระ เมล็ดทุเรียนก็ทานได้นะคะ คุณสามารถเอาไปทอดได้ เอาไปคั่วได้ ซึ่งทอดนั้นต้องทอดในน้ำมันมะพร้าว หรือแม้กระทั่งนึ่งก็ได้ ข้างในนั้นจะมีความลักษณะเหมือนมันหรือเผือก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ